คลิปนี้มาดูวิธีเติมน้ำยาโดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ ซึ่งก็คือการเติมน้ำยาแบบ liquid นั่นเองนะครับ การเติมน้ำยามี2อย่างก็คือแบบไอนะครับ แล้วก็ แบบ liquid นะครับ ก็คือการคว่ำถัง ก่อนจะพูดถึงเหตุผลการคว่ำถังหงายถังเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ เรา service เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการแว็ก มา พอสมควรแล้วนะครับ เตรียมที่จะทำการเติมน้ำยานะครับ การ เติมแบบ liquid เราจะเติมเข้าทางฝั่ง high นะครับ ก็คือเส้นสีแดงนะ ถ้าเติมแบบธรรมดาก็จะ เติมเข้าฝั่ง low เส้นสีน้ำเงิน ตอนนี้เราจะเติมแบบคว่ำถังแล้วก็เติมฝั่ง high นะครับเรามาดูวิธีการกันนะครับ เราเตรียมถังน้ำยาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อสายทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดเครื่องแว็กแล้วก็จะทำการ เติมน้ำยากันเลยนะครับ อันนี้ปิดวาล์วให้เรียบร้อย แล้วก็ อย่าลืมไล่ อากาศก่อนนะครับ การไล่อากาศผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ผมจะไม่เน้นแล้วนะครับ ไล่อากาศเรียบร้อยแว็กเรียบร้อย ตอนนี้วาล์วทั้งหมดปิดอยู่นะครับ ฝั่ง โลเราจะปิดไว้นะครับ เราจะมาพูดถึงฝั่งไฮฝั่งนี้นะครับ เอาละตอนนี้ เริ่มขั้นตอนเลยแล้วกันนะครับ ก็เปิด ถังแล้วก็คว่ำอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ มาที่เกจ แล้วก็ ทำการเปิดเกจเลยนะครับ เปิดเกจแล้ว เราจะได้ยินเสียงน้ำยานะ ตอนนี้น้ำยาก็ไหลเข้าไปแล้วนะ ไอ้ตาแมวตรงนี้ผมมันไม่มีนะครับ ผมปิดไว้ เราเลยไม่เห็น ถ้าเกจคุณมี ตาแมวเนี่ย มันก็จะเห็นนะครับ เราจะได้ยินเสียงน้ำยาวิ่งนะครับ รอจนกว่าน้ำยาจะหยุด เสียงน้ำยาจะหยุดวิ่ง นี่คือที่ตาแมว ถ้ามันเต็มแล้วมันก็จะไม่ไปแล้วนะครับ จากที่เราเติมเข้าไปแล้ว ฟังเสียงแล้วไม่มีเสียงแล้วนะครับ ทุกอย่างสงบแล้วก็ น่าจะเต็มแล้วก็ปิดวาล์วทุกอย่างนะครับ ทั้งที่ ถังน้ำยา ที่ copper แล้วก็ที่เกจนะครับ แล้วลองมาสตาร์ทเครื่องดู หลังจากสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ มาดูเกจ นะฮะถือว่าโอเคนะครับ มาดูที่ตาแมว ก็มีน้ำยา วิ่งอยู่นะครับ ในปริมาณที่ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แรงดันก็ถือว่าโอเค ไม่เกิน 250 ฟังดูก็ไม่ต่ำหรือสูงเกินไปครับ เดี๋ยวเราดูความเย็นกันนะครับ ผมไม่มีเทอร์โมมิเตอร์เข้ามานะครับ ก็แต่ว่า ก็เย็นโอเคนะครับ ความเย็นโอเคเลย เย็นสบาย ทีนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของว่าทำไมต้องมาคว่ำถังอะไรผม จริงๆแล้ว การเติมที่ดีก็คือการเติมปกตินั่นแหละครับ ไม่ต้องมาคว่ำถังอะไร เพราะว่าหนึ่ง ในถังเราไม่แน่ใจว่าในนั้นมีมันสะอาดอะไรหรือเปล่า ก็ควรจะเติมแบบ หงายถังปกตินะครับ เอาไอมานะครับ เพราะว่าน้ำยาแอร์ 134A ไม่ได้เป็นแบบ ผสมนะครับ เป็นตัวเดียวเพียวๆ ไม่ได้ผสมกับอะไรไม่เหมือนน้ำยาแอร์บ้านนะครับ แต่ว่ามันสะดวกตรงไหนมันก็คือแค่ ร่นระยะเวลานะ กับบางคันที่ไม่มีตาแมวไม่มีอะไรอย่างเงี้ย จะทำไงให้เติมให้เต็มพอดีอย่างเงี้ย ตัวนี้ถือว่าเต็มพอดีนะครับ เต็มพอดีเลยไม่ต้องไปทำอะไรเลย ปริมาณ ที่ดูจากตาแมวก็คือมี ปริมาณน้ำยาวิ่งอยู่ มีฟองบ้างนิดหน่อยนะครับ การมีฟองเนี่ยมันจะต้องมีฟองเม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะครับ วิ่งอยู่บ้างนั่นคือกำลังพอดีนะครับ อันนี้ก็มีฟองอยู่ เหมือนกับเติมปกติเลยนะครับ พอดีเลย แต่ว่าระยะเวลานะแป๊บเดียวประมาณแค่นาทีไม่ถึงนะครับ น้ำยาเข้าไปในระบบไม่ถึงนาทีเลย แป๊บเดียวก็เต็มเลย ก็แล้วแต่สะดวกแบบไหนนะครับ แต่ถามว่าให้แนะนำแบบไหนก็เติมแบบธรรมดาแหละครับถ้าเรามีตาแมวมีอะไรวัดนะ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งให้มาดูกันนะครับ ให้มาพิจารณาการใช้ดู แต่ผมว่าเหมาะกับ รถที่ไม่มีตาแมวนะ พอมันเต็มระบบพอดี ประมาณนั้นกับอีกอันก็คือน่าจะย่นระยะเวลาหรือมีเหตุผลอื่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมว่าแบบนั้น ส่วนรถที่ไม่มีตาแมวก็สามารถ ดูจากสเปคของรถนั้นๆนะครับ ต้องเจาะลึกอีกนิดนึงไปดูสเปคเขาว่าสเปค รถเนี้ยเติมในระบบแอร์เนี่ยต้องเติมน้ำยาเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ คิดเป็น กี่ปอนด์น้ำหนักอะไรเงี้ยกี่ขีดกี่อะไรก็ว่ากันไปก็เติมตามนั้นนะครับ ก็น่าจะพอดี เดี๋ยวตัวนี้เราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ อันนี้เอามาดูวิธีการเฉยๆนะ จะใช้หรือไม่ใช้ยังไงผมแนะนำไปแล้วเรียบร้อยโอเคนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ